ถ้าอยากรวย ข้อยไปซื้อมาหมดแล้ว มีร้านเดียวมีอันนี้นั่งอยู่ข้างทาง
เรื่องว่า ตอนนี้ต้องรีบฟาร์มรหัสโอชิเราสัญญากับไอโอชิหน้าตูดเอาไว้แล้ว
เมียนเน้นเนื้อไปเด้อสิบอกเด้อพี่แมวถ้าเจ้ามีงบส่ำนี้จั่งซี้ตัวจะเอาบ่หมดยายแมว
คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นต้องเป็นการฟาร์มให้เพื่อนอย่างเดียวโอเค
ชุดละเป็นหมื่นเจ้าสิเอาอยู่บ่ เอาของทุกอย่างมันก็ต้องฝึกฝนแหละพี่แมวมันความเคยชินก็สิเป็นเองล่ะ คนเรามันเฮ็ดเที่ยแรกมันก็สิเงอะๆงักๆเฮ็ดต่อไปมันก็ชินกันไปเองล่ะยาย
กาลิโอกาเวปาปิโอชิโนซอมไป
แต่ว่าหน้านี้เด้อ บ่เชื่อลองถามพี่สาวพี่แมวเบิ่งว่าอีร้านอยู่หน้าร้านเลาน่ะคนหลายบ่
บาริโอ บาริโอ
หลายจนเอาบ่ทันบ่ายโมงก็ปิดแล้ว
บ่มีเวลาเบิ่งบ่หลาย
อืม ไม่ไม่แต่ว่ามันอยู่ติดหน้าร้านเราเลยเดะแม่
อืมเห็นอยู่
เออนั่นล่ะเอาก็เลยว่าป๊าดคนมาหลายคักแท้สูหลายอีหลีพี่แมว
นั่งอันแดดไปได้ก็นั่ง
นั่งต่อคิวกันร้อนปานใดก็นั่งโอ๊ยกูละเงิด
อ่า แล้วสี่ร้อยแล้ว
บ่
อโปจำ
บ่มา
จำเกาะที่อยู่ไอ้โลกแรกได้ไหมไอ้เกาะหิมะ
ผู้ใด
ไอ้บอสมันมันใช้เท่าไหร่ถึงจะตีได้มันมีบอสอยู่สองตัว
ยายบ่ให้ถาม
ไอ้บอสตัวแรกอะที่มันไม่ใช่ชอปเปอร์อะ
บ่ให้ถาม
สี่ร้อยห้าสิบโอเค
เป็นหยังคือสิบ่ให้ถาม ขึ้นขึ้นอีหลีข้อยข้อยขึ้นอีหลีเด้อย่ามาถามเด้อ
พอถึงสี่ร้อยห้าสิบก็จะได้ไปตีบอสเกาะนั้น
ผิดกับบุญเด้ออย่ามาถามแนวผิดกับบุญเด้อ ผิดกับบุญให้ เออบ่ให้ถามถามสิสูนอีหลีแหล้วคนแฮ่งเมื่อยๆอย่ามาหาเว้าเรื่องบ่ถูกหูเด้อ
ร้านเขาบอกไว้ว่า
ไม่ทราบเหมือนกันสิอีกหกนาทีนายก็จะไปนอนแล้ว
เขากับว่าปีดีนะ
พี่แมวพี่แมวเป็นคนบ่มีความลับ
อีกห้านาทีเรียบร้อย
คิดฮอดก็ไปหาเลาคิดฮอดก็ไปยามเลาอยู่บ้านนั่นน่ะพาพี่บี
เป็นตะวัน
ตอนนี้เราจะฟาร์มให้โอชิจนกว่าจะถึงที่สุด
ไป เออ แต่เวลาสิกินสินอนก็บ่มีสิเอาเวลาใดไป เออจะไปยามเลาไปยามเลาแหน่
เหงาก็ยังมีเราคุยเป็นเพื่อน
เลาแฮ่งป่วยอยู่
อย่าตกใจไป
ไม่ต้องทำไปก่อนเดี๋ยวลูกค้าจะหาย <laughs> อย่าลูกค้าหาย
ไอ้ก็ว่าหยุด
หยุดมื้อหนึ่งลูกค้าหายบ่ไหวดอกเอาไปก่อนเอาไปก่อน
กาลิโอ
เออ ก็ดีแล้วล่ะ
ถ้าเกิดรับ quest ได้อัตโนมือน่าจะดี
เออ เออ ก็ดีแล้วก็หาให้เขาก่อนเพราะปิดหลายมื้อเนาะหาทุนให้เขาค่าบ้าน
เด็กน้อยเขาว่าเอาเด็กน้อยของเถอะ
อืม โอเคยายมื้ออื่นถ้าไปนั่นถ้าจะไปจัดร้านก็ฝากจัดร้านเดี๋ยวถ้าแม่นว่าผักแพงก็กันถ้าแม่นบ่ได้ไปซื้อก็สิโอนเงินให้ดอก จ้ะๆช่วยกันไปก่อนเด้อใกล้สิสิ้นเดือนแล้ว
ไว้บีไปใส่ ถามดู ถามหาพี่บีไปใส่
จ้ะก็นั่งก็เลาก็นั่งเว้าอยู่ทางข้างนี่เด้พี่บี้
อะไรเตียงมาก
โอ้ดีก็ว่าต้องหาออก
อ๋ออันแม่บ้านอันพี่บีได้ไปนอนบ้านแม่บ่ล่ะมื้อนี้ ยายหัว
อะไรอ่ะ
ยายหัวยายถามแล้วยายก็นั่งหัวยายอีหยังก็
บอกให้
อ๋อแล้วก็อยากไปดูแลแม่อยู่เด้ล่ะยายไล่มันก็ไปอีหลีเด้แล้วอยากไปดูแลแม่แล้วอยู่
ตีตูดอะโปปื้อปื้อปื้อ
ยายบอกให้ไปอยู่
อะไร เจ้าทะเลเหรอ เจ้าทะเลไม่เกิดไม่ใช่เหรอ
เอา แต่อุ้มแม่ว่าเราไปกินเบียร์บ่ล่ะบ่นอนเนี่ย มันไปชวนแม่คุย
เท่าที่รู้นะ เกิดตอนไหนค่อยมาบอก
เราบ่ได้นอนเด้บัดนี้ เออเราบ่ได้นอน
ยังว่าเลยสิ
เออ นั่นล่ะผู้เฒ่าก็เลยสิเป็นป่วยบ่ต้องไปดอกมื้อหลัง
ระวัง
โคโจซาโตรุ
เออ โอเค
โกโจซาโตรุ
เออ
โคโจชิโนบุ โกโจซาโตรุ
ได้เลยนะ
โกโจชิโนบุ
เออเขาเลยไม่อยากให้ไป เออเออ อ๋อเขาก็อยู่กันแบบนั้นเนาะ ไปจมไปกันพี่น้อง คือบ่ล้างให้เขาไปจมให้เขา เออ
อ้าว
อืม
แม่งในเซิร์ฟนี้มีแค่เรากับเพื่อนอีกหนึ่งคน
อืม
จะกลายเป็นเซิร์ฟวีซะแล้วเหรอ
เวลาเมียต้น
ซ้ำไปด่าแม่แม่บอกว่าบ่ต้องไปซั่น
ห่วย
เลาสิป่วย เลาสิป่วย
อ๋อ
โดนเลา
เอาเฮ้ยแม่งในเซิร์ฟนี้แม่งออกไปหมดแล้วเหลือแค่เราคนเดียว
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ ขึ้นไปเฮ็ดหยังขึ้นไปลาติ
คือเป็นคนบ่
เออเออถามเพื่อนแหน่สิไปเขียนคือกัน
เราเล่นบนคอมไหนเราโทรบนคอมด้วย
ว่าสิลากิจกันสองรอบนี่สิลายาวได้บ่ว่าจั่งซี้ ถ้าแม่นว่าโอเคได้ได้มาเขียนเลยโทรบอกแหน่เด้อให้พี่ขึ้นไปเขียน
เราจะนอนแล้วสินะ
จ้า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 
โอเค ฉันขอให้นาย ฝันไม่ดี ฮะ เราถ่ายคลิปอยู่ไง
มันเหมือนได้ว่าเมาหรืออะไรเนี่ย
เราโปรเปิดกล้องทีเดียวคอมเราแหลกเลย อืม มันต้องเร็วเท่าไหร่ถึงจะทำเกียร์สี่สเน็กแมนได้ โอ้โห เปิด YouTube ทีเดียว เมื่อกี้แม่งเกือบตาย
ช่วงนี้ไปหาจดทะเบียนกันค่ะ มันมัน
เดี๋ยวไปเลยกัน
จองคิวว่าช่วงโควิดนะ
เออไกลอ่ะไปไปไป
เอามือหม้อไปเฮ็ดเนี่ย
ไม่แล้วมันเสียมือนั้นมันมันมันโควิดแห้งแบบนี้
ลาก่อนหน้าตอมิก
สถานการณ์ใน
เอาละ
คิว
โอ้ยโอ้ยเสียง ไม่อยากได้นะ ที่อื่นเปิด เปิดอันอื่นเปิดอื่น
ตอมิกรอบแดง
เปิดอันอื่นแนะนำเหมือนใช่ เพื่อนเปิดอันอื่น เปิดม็อบไซโคหนึ่งร้อยความพลังจิต เพลงของม็อบไซโคน่ะเพลงตอนซึ้งๆ คิดโตไอเอโวอาโบคือโวโนซีไตโบกาอูอิมาสตา เอาแล้วนะ เฮ้อ ทางที่มันจะเร็วกว่านี้นั่นคือมัดปืนยางยืด อะตอมิกหน้าโต สี่ร้อยห้าสิบ เหมือนว่าโปเลย
เราก็จะตอบแทนนายโดยการที่ให้นายได้โชว์อย่าง
โอ้โห
ต่อแฟลชไดรฟ์
เฮเลนคูเกอร์เราผ่านไปแล้วอะ ด่านเอเลนผ่านได้แบบง่ายๆ จุด save อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ น่าจะอยู่ด้านในบ้าน อีกเก้าสิบปีกัน
อะไรนะ
อีกเก้าสิบปี แต่โปรเปิดกล้องเนี่ยมันแหลกเลย แล้วถึงแม้ว่าจะปิดกล้องไปแล้ว แต่ยังไงกล้องมันก็ยังคือกล้องอยู่เหมือนเดิม โอ้โห ยังแหลกเลย ไม่น่าต้องใช้ skill ดาบเลยเหรอ ไม่อยากปรับเป็นเอฟเฟกต์ต่ำเลยเหรอ โอ้ยไม่ผิดตัว ทำไมมันกระตุกจังเลย บาสุก้าอย่างเยอะ ใช่เก้าร้อยปี ช่วยแนะนำนะนายต้องพาออปโปลงดันแล้วล่ะท่าน เพราะว่า ฉันเองก็กลัวออปโปเงาเหมือนกันนะ แล้วฉันคือคนดีใช่ ร้องไห้เลย เกียร์เซ อืม อืม เกียร์สี่ยังไม่ได้ต้องเกียร์สอง ได้อะไรอ่ะ อืม ดีใจด้วย แต่เราอยากพูดว่าเสียใจให้กับอโปมาก จรวดมันรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเลย ไปรับเควสผิดที่แล้วเหรอ
แม่ไปแก้สีบ้านเขากันนั่น ไปบ่มี ไปบอกให้ยี่ดูกินกับตานั่นเลย
ไม่เป็นไรยานะพอลูก
มันมันมันก็สามอย่างนี้
อืม
แต่ละถุงผ้าตอง
อะไร
ที่ซื้อมาใหม่
ถุงผ้าเลย
ยายจะไปซัก
ไม่รู้
ทำยัง
คืออะไร
กางเกง
ไม่รู้ ใครสั่ง ใครสั่งอะไร อย่างแหลกเลยเพื่อน เราฟาร์มอยู่ เราเล่น คิงพีทอยู่
เอื้อก็เขาหน้าเขาแบบเขาลง
โอ้ยอย่างแหลกเลย อ้าว แม็กกัสสงสัยเป็นเพราะนายเปิดกล้องแล้วก็มีเอฟเฟกต์มากเกินไป
เอาไปเองเด้อไป
อะไร
บอกไม่ออก
ฮะ
ทำให้แล้ว
เงียบหายแหลกแล้ว ก็จะหายแหลก เราจะตายก็ตอนนี้แหละ ผลทิ้งไม่ทัน ปะโถ อือหือเวละ สวมฮาคิ เกียร์สอง
You guys want to go to the beach? Like get get in the beach? No no สเก็ตตรง the beach อ่ะ มันจะมีลานให้สเก็ตมันจะมีแบบ At the you see you see the land Did you see the land uh at seven eleven they will have like the footpath there. เออฟุตบาทคืออะไรวะ เออ the road there can skate like see the Panwa beach. ฮะ โอเค
อย่าอืม
รู้สึกว่าไฮเทคนะ
อ่ะ ตัวละครอะไร
ทุเรียนไปกินของเลย
เดี๋ยวนะ
จริงๆก็คือเราเล่นตรงนี้
ซ้อมกินยังไง
ไม่
ไม่เอาเหรอ
ครับ อืม
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษท่าให้ท่าให้ Are you finished? It's like safety ค่ะ นี่ก็เล่นอยู่ในโรงแรมนะคะเล่นอยู่ในหาด นั่งนั่ง นั่งไถ
ตัดซ้ายไหมอ่ะ
นั่งไถก็ได้นี่หว่า เฮ้ยมันต้องแค่ขนาดไหนวะนั่งไถได้ด้วยอ่ะ
ตัดซ้ายทีเดียวตายเลย
ธัญญาดูดิ มันต้องแบบ
ทำไมมันต้อง ทำไมถึงต้องไปทำเกียร์สี่ต่อเลเวลนั่นนะ
นี่เรานั่งไถได้ด้วยนะคะ
แต่ตอนนั้นหมายมันทำไม่ได้ว่ามันบอกว่า โอ้ โอเคนูบแบบนี้ เราจะลองกลับไปทำอีกครั้งหนึ่ง เกียร์หนึ่ง มาปืนยางยืด ขุนยางมีลูกเล่นเยอะดี
ที่ศรีพันวามีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่จิตใจดีขึ้นเพราะว่า ในโรงแรมเขาร่มรื่นมากแล้วมีแต่ต้นไม้นะคะ แล้วก็มีเสียงนกมีนกเงือกมีนกแก้วนกขุนทองมียันนกอินทรีเลยนะคะ คือมีนกเยอะ
มันเอาไว้ใช้ปีนป่ายชั้นดีเลย
แล้วก็มี activity ให้ทำในโรงแรมเยอะมากไม่ว่าจะบ็อก
อ่ะมาในกัน
อีอ้วน
หมัดปืนยางยืดเอาไว้ทำไมไม่ถึง ปกติถึงนี่นะ ว่าเป็นตรงก้อนเมฆต้องเล็งไปตรงพื้น ฮึบ เอาเฮ้ย
สามพันเสื้อยืดสุดปัง โอเค
ไปเลย เอ้าไม่ถึง
มาละต่อ
ทำไมรหัสเรามันถึง
หงุดหงิดรัฐบาลใจนะคะ
ทำไมรหัสโอชิไม่ถึง แปะ
ไลฟ์ไลฟ์ไปก็โทรศัพท์ ร้อน
อ๋อไม่ถึง
ร้อนแบบ
รหัสโอชิมันแปดเกินไป
ร้อนมากๆมาต่อกัน
หรือว่าหินมัน
ค่ะ
หินมัน
ไม่รู้มันจะดับอีกเมื่อไหร่นะ
โอ้
แต่ว่าเครื่องหนูไม่เป็นเนาะมีแต่เครื่องที่รักอะที่แบบ
ได้เลยนูบเนี่ยมันบอกอีกแล้ว
อีสอะ เนี่ยซื้อไอติมมาให้มันกินดิ
ไม่นะ ไม่ได้หรอก
พูดดีนะ
ทำไมแกต้องมาคุยกับข้า เลือกโอเคหรือช่างมันเลือกดิ แล้วเราก็โอเค หรือว่าต้องกด no ใช่
โอ๊คอวยพรวันเกิดพ่อ ขอให้ได้กลับไทยในเร็ววัน ยี่สิบหก กรกฎาคม หกสี่ นายพานทองแท้ชินวัตรหรือโอ๊คบุตรชายคนโตของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
มันหมายความว่าไงกัน ต้องฟาร์มเวลไปถึงไหนเนี่ย
โพสต์รูปภาพของพ่อตนเอง
เฮ้ย
กำลังเล่นทักทายกับหลาน พร้อมระบุข้อความบนเฟซบุ๊กเพื่ออวยพรวันเกิดบิดาที่มีอายุครบ เจ็ดสิบสอง ปีเต็มในวันนี้ว่า คุณพ่อทักษิณ เจ็ดสิบสอง วี เอส พี่โทนี่ ยี่สิบเจ็ด วันนี้วันครบรอบวันเกิด เจ็ดสิบสอง ปี คุณพ่อทักษิณของผม หรือคุณพี่โทนี่ของพี่น้องเพื่อนฝูงครับ ย้อนหลังไปเมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้ว
โทนี่โทนี่ชอปเปอร์
คุณพ่อผมในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ขณะเรียนปริญญาโทอยู่ต่างประเทศ อาจารย์และเพื่อนฝูง ตลอดจนเพื่อนร่วมงานที่ร้าน เค เอฟ ซี ไม่สามารถออกเสียงเรียกชื่อทักษิณได้สะดวก จึงพร้อมใจกันตั้งชื่อให้ใหม่ อันเป็นที่มาของชื่อโทนี่ในทุกวันนี้ ในวันที่อายุ เจ็ดสิบสอง ปี คุณพ่อทักษิณของผมยังมีหัวใจวัยรุ่น ไม่แพ้พี่โทนี่ที่เคยทำงานร้าน เค เอฟ ซี ในต่างแดน ไฟในการเรียนรู้ของพี่โทนี่ยังโชติช่วง พร้อมที่จะแสวงหาความรู้ใหม่ๆ นอก comfort zone ที่ตัวเองรู้มาก่อนอยู่ทุกเมื่อ
ทำอะไรเนี่ยเล่นแต่เกมอีกแล้วเล่นแต่เกมทั้งวันเลยทำไมไม่ยอมไปทำ
และยังมีความกระตือรือร้นที่จะได้พูดคุยกับคนรุ่นหนุ่มสาว และคนที่เปี่ยมความสามารถใหม่ๆ ไม่ต่างอะไรกับพี่โทนี่ในวัยเรียนรู้เลย ที่สำคัญคือคุณพ่อผม
เกต โตกาเรปูกาบอกคือ
ยังเป็นเด็กคนเดิมที่รักครอบครัว รักเพื่อน และรักประเทศไทย อยากให้ประเทศของเราเจริญก้าวหน้า ผ่านพ้นวิกฤตและอุปสรรคต่างๆ ที่คอยถ่วงความเจริญถ่วงคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนชาวไทย ดังที่เราประสบปัญหากันอยู่ทุกวัน
อะไร อะไรเพื่อนนูบ
แน่นอนว่าความเปลี่ยนแปลงของอายุ มันไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลข แต่คุณพ่อทักษิณในวัยเจ็ดสิบสอง
พอด่านนี้เสร็จ
ปี
พอ
มีความอ่อนโยนและเข้าใจความ
เกาะนี้เสร็จปุ๊บก็ไปเกาะทะเลทรายใช่ไหม
ของคนหลากหลายมากขึ้น ยอมหยุดพัก ปล่อยเวลาให้ทอดผ่าน
อ่าเราอยู่เกาะหิมะเนี่ยหมายถึงฟาร์มเกาะหิมะเสร็จอ่ะ
วางปัญหาต่างๆ รอให้สังคมตกผลึก แล้วจึงค่อยร่วมเสนอแนะทางออกของปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนไป
อืม
ในท้ายที่สุดนี้
สี่ร้อยยี่สิบห้าอยู่
ผมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
สี่ร้อยสี่ร้อยยี่สิบห้าอยู่
หลายจงดลบันดาลให้คุณพ่อทักษิณมีสุขภาพร่างกาย มีพลังในการคิดช่วยเหลือ แนะนำและเป็น
เออแต่เราถามไว้ก่อนเนี่ย
ความหวังให้กับคนไทยต่อไป
ถามเพื่อความแน่ใจ
ที่สำคัญที่สุด ขอจงอำนวยพรให้คุณพ่อได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบกับครอบครัวที่เมืองไทยในเร็ววันนี้ครับ
อืม
จากนั้นมีบรรดาเหล่าผู้รักนายทักษิณเข้ามาส่งคำอวยพรผ่านเฟซบุ๊กของนายพานทองแท้เป็นจำนวนมาก
พูดไม่เข้าหูทุย ถ้าสองเข้าระยะประชิดเกินไป
อะไรขึ้นฟังเสียงหน่อยนะ
อีเด่น อีแม่น้ำหนึ่งนะ มึงไม่ได้จุดต่างๆนะ ที่มึงท้าทายกูมาตรงนี้ แล้วติดป้ายว่าระงับการก่อสร้างชั่วคราวแล้วสิ่งที่นั่งทำอยู่นี่คืออะไร นี่ เดี๋ยวมึงโดนคดี พื้นที่ตรงนี้ วันนี้มึงพูดว่ามึงยุดยุดมึงยุดยุดเพื่อ มึงบอกว่าผู้ใหญ่ให้ห้ามยุดผู้ใหญ่คนไหน กูให้มึงยุด ทำไมมึงถึงยุด กูอยากให้มึงยุดมากเลย กูบอกเลยนะถ้างวดนี้มึงยุด มึงโดน ดีที่ฟังคำสั่งกู กูไม่ใช่นักเลงคีย์บอร์ด กูบอกเลยถ้างวดนี้มึงยุดนะหัวพญานาคยุดแน่นอน มึงยุดสิ งวดนี้มึงลองยุดสิ ยุดเลย มึงอย่าเอาตัวเลขมา มึงทำอะไรกูรู้อะไรเงินแบ่งของมึงเท่าไหร่ แน่ จุดวันออกจุดเลยรัฐบาลให้ รัฐบาลรัฐบาล
คือไม่แน่ใจว่าพี่แค้นเคืองว่าพี่ไม่ถูกหวยหรือพี่แค้นเคืองว่าเจ้ามืออั้นแต่พี่เนี่ยลากปืนมาถูกไหมแล้วก็เหมือนกับมีการมาขู่ว่าจะยิงจะยิงมันมีภาพกล้องวงจรปิดด้วยนะฮะให้ดูสักนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชมฮะ ว่าหลังจากออกจากตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะที่เจ้าตัวไลฟ์สดเองผู้ชายคนนี้โผล่ไปที่หน้าบ้านของแม่น้ำหนึ่ง แล้วก็เหมือนไปจอดรถเอาไว้ แล้วก็เดินมาที่หน้ากล้อง และเหมือนกับนี่ให้ดูอีกรอบหนึ่ง
มองกล้อง
ตั้งใจมองเออ
ตั้งใจแบบมองตาเขาเรียกอะไรสู้ตากับกล้องเลยเนี่ยนะฮะแต่ถ้าคุณผู้ชมเห็นหลังจากที่เดินไปขู่ว่าจะทุบหัวพญานาค
ใช่ค่ะ อืม
คือมันก็เลยเกิดคำถามว่าพี่เป็นอะไรเนี่ยนะฮะทำไมพี่ถึงต้องทำแบบนี้เพราะเอาละใครจะเชื่อไม่เชื่อมันก็แล้วแต่ความศรัทธาถูกไหมฮะ
แต่ในบ้านเนี่ยเขาเขาอยู่ห่างจากลานพญานาคนะคะ อยู่ดีก็คือขับจากลานพญานาคมาแล้วมา
มาแล้วเหรอเปิดหมวกด้วยนะ
ผมแดงใช่ไหม
นี่
นี่
ไหนไหนเอามาลงหน่อยดิฮะ
นี่คุยกับกล้องค่ะ
คุยกับกล้อง นี่ แล้วก็เดินไป คือล่าสุดเนี่ยเฟซบุ๊กแม่น้ำหนึ่ง ก็ยอมรับเนี่ยนะครับผู้ชมฮะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทุกคนตกใจหมดเลยผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่ลานพญานาคพ่อปู่อนันตนาคราช ที่วันนี้เนี่ยก็มีการนำแสลนสีเขียวเนี่ยนะยังคงมากั้นอยู่
ใช่
ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะเราก็สอบถามคุณสำรวยเป็นช่างทำพญานาคก็ถามพี่สำรวยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ยัง ไอเดียพูดไปตามอย่างอื่นกันนะว่ายังไงเราก็จะทำจนกว่าเราจะ
ชายชุดขาวเดินมาถึงอาคาร
หมดเวลา
แล้วก็คือตัวเองก็ให้การว่า
เราจะทำจนกว่าจะถึงที่สุด
ก็เดินชมลานพญานาคประมาณสิบห้า
ไม่ต้องรอหรอกแหวน
แล้วตอนแรก
ยังไงเราก็น่าจะไม่ออกจากแมปนี้
แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งผู้ชายชุดขาวเอาโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์สดแล้วก็พูดจาไม่ดีกับแม่น้ำหนึ่งโวยวายทำนองว่าจะทำลายพญานาคต่อว่าแม่น้ำหนึ่งว่าเป็นคนพูดไม่จริงก่อนจะทำเสียงตึงตังตึงตังคล้ายจะทุบกระจกบริเวณศาลพ่อปู่อนันตนาคราชหลังจากนั้นก็เดินออกไปนอกลานพญานาคขวดน้ำแดงแล้วก็ขับกระบะนิสสันนาวาร่าสีกรมออกไปเหมือนคนเพิ่งจะออกรถใหม่แต่ดูขับไม่แข็ง
อ่าเก้าโมงเช้า อืม ได้เลย ฟันดู
เท่าที่สังเกตเนี่ยนะคือไม่ได้ขู่ช่างคือมาเนี่ยจากในคลิปเสียงเนี่ยเดี๋ยวนะขึ้นซับให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งจงใจมาคือเหมือนกับมาด่าแม่น้ำหนึ่ง ขณะเดียวกันเนี่ยเอาว่าการก่อสร้างเนี่ยนะฮะเขาก็โวยวายโวยวายทำนองว่าทำไมถึงก่อสร้าง
อืม
ก่อนหน้านี้มีการระงับการก่อสร้างแต่ขณะนี้มีใบอนุญาตเนี่ยถูกต้อง
อ๋อ ตอนที่มีข่าวว่าคนจะไปร้องเรียนเรื่องก่อสร้างพญานาคแล้วเสี่ยงจะโดนทุบใช่ไหมคะ คือล่าสุดเคลียร์แล้วว่าเป็นเรื่องของโฉนดผิดพลาด เพราะฉะนั้นเนี่ยทางคนงานก็เลยบอกว่าเขาก็เดินหน้าก่อสร้างตามปกติ
เพราะมันก็เป็นที่ของแม่น้ำหนึ่ง
อ่า
ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับตัวเองก็ไม่รู้ว่าเข้ามาทำไมเนี่ยนะฮะแล้วมาขอให้แม่น้ำหนึ่งเนี่ยสุดท้ายคือจะให้หยุดจุดธูปหรือว่ายังไง
อืมให้หยุดจุดธูปค่ะ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปหาเรื่องอะไรกับคนงาน แต่มีคนได้ยินบอกเขาจะขู่ยิงขู่ทุบพญานาค ตัวเองก็ไม่ได้กังวลนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เขามาก่อเหตุแบบนี้แล้ว ทางด้านของลานพญานาคเองก็มีมาตรการเข้มงวดมากขึ้นค่ะ
พูดไม่ดีนะแม่น้ำหนึ่งแหละแต่ก็คุณเป็นอะไรผมก็ไม่สนใจนะครับ ผมก็เลยเอออยู่เลยเขา พูดจาทำทำไมนะครับ โวยวายนั่นแหละอย่างที่ในในคลิปนั่นแหละครับที่เขาพูดแหละนะครับพูดที่ในสิ่งที่ไม่ดีแหละแต่ว่าตอนที่ออกมาข้างนอกเนี่ยเขา
พับไปหนึ่ง
คนนั่งเออนี่ก็เนี่ยอันนี้ก็รีบผมมานี่
ไม่รีบถึงขนาดนั้น
ว่านิกบุกเข้าไปยิงก็คือน้องเมย์กฎชพรคุณผู้ชมครับภายในบ้านพักเหตุการณ์ที่สลดใจครั้งนี้ก็คือว่าพอไปยิงน้องเมย์เสร็จคนในบ้านเนี่ยเห็นบอกกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่น้องเมย์ก็นั่งกินข้าวทางด้านของคุณนิกเนี่ยเข้าไปยิงแล้วยิงด้วยอดีตนายที่พัดถล่มเมืองของประเทศ จะเป็นครั้งแรกที่ทางเจ้าตัวขอเปิดใจทั้งหมดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บุรีรัมย์จำได้ใช่ไหมฮะมี
Say hello. Say hello. Hello. Nice weather. อากาศดีมากๆนะคะ อากาศดีมากค่ะ ตอนนี้บรันช์นะคะ วันนี้มาทานบรันช์กับป๋าสองคนนะคะ วันนี้มากันสองคนนะคะ เมนุสอนค่ะมาคนแรกเลย เมรักป๋าค่ะเมรักรักรัก
เอาละ ตัวนี้ก่อน